สวัสดีครับผมธารัชรับดูลายมือผ่ารหัสพันธุกรรม ก็พบกับทุกท่านเช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องเกี่ยวข้องกับลายมือนะครับผมก็ สัญลักษณ์ลึกลับบนฝ่ามือ พลิกดวงชะตาจากร้ายกลายเป็นดีนะครับผมก็เป็นอย่างไรเดี๋ยวให้ดูชีตนี่นะครับผม สัญลักษณ์ที่จะพูดมีอยู่สามสัญลักษณ์ด้วยกันที่จะสามารถพลิกดวงชะตาของคุณไม่ว่าคุณจะเจอสถานการณ์แบบไหนจากร้ายกลายเป็นดีและเป็นสัญลักษณ์ที่ลึกลับด้วย เรามาพูดกันเลย อ่าเดี๋ยวดูตามนะครับผม สัญลักษณ์อะไร อ่าสัญลักษณ์แรกถ้าเห็นแบบนี้ผมจะมาร์คพิเศษไว้ คืออะไรก็เป็นแบบนี้ครับเห็นไหมครับว่ามันเป็นสัญลักษณ์อะไร นี่ครับเดี๋ยวเราไปทีละขั้นตอนกัน สัญลักษณ์แรกเลยคือเห็นอะไรไหมครับ นี่ครับเป็นรูปตัว เอ็ม ครับ เนี่ย ถามว่าถ้าสัญลักษณ์ในมือของคุณ พูดง่ายๆก็คือเส้นนั่นแหละเป็นรูปตัว เอ็ม เนี่ยถ้าเราดูด้านนี้เห็นไหมว่าจะเป็นเส้นอะไร เอ็ม แบบนี้ครับถ้ามองแบบนี้มองมือของคุณแบบเนี้ย เนี่ยเส้นอย่างเงี้ยเส้นที่ตัดไปตัดมามันจะเป็นรูปตัว เอ็ม บางคนเส้นไม่ครบอย่าคิดว่าทุกคนจะเป็นรูปตัว เอ็ม แบบนี้ มันบางคนเส้นมันมีแหว่งไปไม่สวยหรือบางทีมันขีดไปไม่รู้ครบรูปตัว เอ็ม มันก็คือหมายถึงมันขีดไปแล้วมัน มันแหว่งไปอ่ะหรือบางคนก็อาจจะเป็นรูปตัว เอ็ม ที่ไม่สวยแต่ถ้าเกิดเป็นตัว เอ็ม สวยๆยังไง มีเส้นชีวิตขึ้นไปแบบนี้แล้ว ชนมาแบบนี้นี่ไง เห็นไหมว่าเส้นสมองจะเป็นเส้นยาวไปแบบนี้แต่ว่าถ้ามันเป็นเส้นสมองขีดมาแบบนี้แล้วเส้นวาสนาก็ต่อขึ้นมาอีกแบบนี้แล้วก็มีเส้นใจพาดไปแบบนี้อีก เป็นแบบนี้แต่ว่าถ้ามีเส้นยาวเนี่ยเห็นไหมเส้นวาสนามันเกินไปแบบนี้แล้วก็ยังมีเส้นไอ้ไม่ใช่เส้นวาสนาเส้นใจเกินมาเป็นแบบนี้แล้วก็มีเส้นวาสนาพุ่งขึ้นไปอีกแบบนี้มีเส้นสมองยาวไปอีกแบบนี้ไม่เกี่ยงนะครับขอให้มันเป็นรูป ผสานกันเป็นตัว เอ็ม จะจะมีเส้นต่อเส้นลากยาวลงมายังไงไม่เป็นไรขอให้เส้นมันพาดกัน เป็นรูปตัว เอ็ม แบบที่ผมเอาเนี่ยที่เป็นทั้งหมึกแดงทั้งหมึกดำที่ผมขีดพาดให้เป็นรูปตัว เอ็ม ที่คุณดูเนี่ยก็พอในลายมือมันหมายถึงอะไร มันหมายถึงเส้นนี้เป็นเส้นที่มหัศจรรย์และเป็นเส้นลึกลับมาก มีมาตั้งแต่โบราณกาลนานแล้วคำว่า เอ็ม เป็นตัวย่อของความจริงผม อ่าผมเรียกว่าเป็นตัวเลขไอ้มันเป็นตัวมหัศจรรย์ก็ได้ มันเป็นสัญลักษณ์มหัศจรรย์ คำว่า เอ็ม เนี่ย ทุกชาติเรียกเหมือนกันหมด ถามว่ามันเรียกเหมือนกันยังไง เอ็ม นี่บางคนเขาเรียกว่าเป็นมัม คุณคุณคิดไหมว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าผม เรียกอันนี้ไม่ได้สมมุตินะคือ ไทยเรียกมัมตัวเริ่มแรกของเขาว่าแม่ เขาเรียกมามามาก็แม่ แต่ว่าอินเดียเรียกมาตาก็เริ่มต้นด้วยคำว่า M เหมือนกัน แล้วส่วน อ่าญี่ปุ่นเรียกมาม่า แล้วส่วนจะเป็นเดี๋ยวอ่า แต่เดี๋ยวคุณลองไปหาเอาเอง แต่ว่าตัวเริ่มต้นส่วนใหญ่ของโลกใบเนี้ย เรียกแม่ว่า M เริ่มต้นด้วยคำว่า M แม่มัมอะไรเงี้ยเขาเรียกมามีอะไรแล้วแต่นะเขาเรียกอย่างนี้หมด ส่วนใหญ่นะส่วนใหญ่และถามว่าประเทศที่มีความเชื่อมต่อ อันนี้พอเข้าใจนะครับเดี๋ยวผมต้องรีบพูดคือเชื่อมต่อกันส่วนใหญ่เนี่ยที่ว่ามีการ เขาเรียกว่าเกี่ยวพันกันอะอย่างเช่นมังกรหลงริวอะไรอย่างเงี้ยเขาจะเรียกกันลักษณะแบบนี้ก็คือมีความเชื่อมโยงกันมันหมายถึงอะไรเดี๋ยวผมรีบพูดไปเลยดีกว่า มันก็หมายถึงว่า มันเป็นต้นกำเนิด แม่นี่ความจริงถ้าใครศึกษาเรื่องศาสตร์ฮินดูมาเขาเรียกว่าเป็น สิ่งที่เป็นต้นกำเนิดหมายถึงว่าคนเราคลอดออกมาจากอะไร อ่าเราคงไม่ต้องพูดลึกลงไปกว่านี้นะเราปฏิสน เนี่ยเนี่ยถึงบอกว่านี่เป็นตัวต้นกำเนิดมันก็หมายถึงว่าเส้นตัว เอ็ม มีความลึกล้ำก็ตรงที่ว่าใครมีเกิดมาเพื่อ สร้างสรรค์โลกใบนี้มันจะต้องมีดีอะไรในตัวเขาสักอย่างหนึ่งบางคนอาจจะหาว่าไอ้นี่มันบ้าไอ้นี่มันติงต้องหมายถึงคนที่มีรูปตัว เอ็ม ในฝ่ามือนะที่เป็นลักษณะที่ผมบอกมันมันมันไม่ มันไม่เต็มเต็งอ่ะ มันอาจจะบ้าๆบอๆมันอาจจะชอบคิดอะไรเวอร์คิดอะไรเกิน คนน่ะคิดอะไรเกินคนแต่ผมจะบอกว่าคนพวกนี้เป็นนักบุกเบิกทั้งนั้นเป็นนักคิดนักฝันนักทำอะไรบางอย่างที่เกินกว่ามนุษย์ทั่วไป ก็สมมติผมเปรียบเทียบอย่างนี้ดีกว่าว่าเพราะอันนี้คลิปนี้ผมจะพูดตัวนี้ไอ้ตัว เอ็ม เนี่ยยาวหน่อยนะ แต่ตัวอื่นผมจะไม่ได้ลงโฟกัสลึกเพราะว่าคนที่คิดเริ่มต้นริเริ่มอะไรบางอย่าง ก่อนคนอื่นๆเอ้ยก่อนคนอื่นๆเนี่ยจะเป็นคนที่ มีความคิดบุกเบิกอ่าสมมุติว่าทุกคนเนี่ย จะเปิดร้านอาหารญี่ปุ่นหมดเลยเพราะว่ามันขายดีใครๆก็คิดว่าอาหารญี่ปุ่นมันเป็นแนวเป็นเทรนด์แต่จะมีบางคนแหกคอกเขาเรียกว่าแกะดำหรือตัวแหกคอก นั่นแหละคือคนที่ประสบความสำเร็จและมักจะรวยกว่าใครเพื่อน เนี่ยคือเส้น เอ็ม เนี่ยคือเอาสัญลักษณ์ตัว เอ็ม เนี่ย แต่บางคนจะบอกว่าอ้าวพวกนี้คิดต่างพวกนี้นอกคอกพวกนี้ชังอะไรประมาณพวกนี้ แต่คนพวกนั้นคือคนคิดต่าง ผมผมไม่เปรียบเทียบผมไม่ยุ่งเรื่องการเมืองนะแต่ว่าผมจะบอกว่า คนพวกคิดต่างเนี่ย จะเป็นคนที่ ประสบความสำเร็จแต่ส่วนใหญ่คนคิดต่างจะเจออะไรก็เจอความกดดันของสังคมอย่างเช่นว่าอ่ะมันไม่ดีอย่างงู้นมันไม่ดีอย่างนี้มันไม่ดีอย่างนั้นเธอคิดอย่างนี้ได้ไงมันไม่อ่ะผมหยุดแค่นี้ดีกว่านะเลยบอกว่าคนพวกนี้จะเป็นคนที่นักบุกเบิกนั่นเองนะครับที่มีสัญลักษณ์ตัว เอ็ม และยังไงอีกผมจะบอกว่าคนพวกนี้ส่วนใหญ่แล้วเขาจะตอนเป็นเด็ก เขาจะมีความคิดที่แตกต่างจากคนอื่น คิดอะไรไม่เหมือนคนอื่นแล้วก็ส่วนใหญ่แล้วมันรักความยุติธรรม บางคนอาจจะไปบอกว่าอ่ะพี่น้อง ห้าคนสมมติมีพี่น้องห้าคนไม่เลี้ยงพ่อแม่สักคนเลยไอ้คนสุดท้องสมมติเขาเป็นคนสุดท้องอาจจะกตัญญูกตเวทิตาต่อพ่อแม่ก็ได้ เนี่ยแหละเขาจะเป็นคนที่ผ่าเราผ่ากอแล้วก็เป็นคนที่อ่ะผมพูดตรงๆนะที่ว่าผ่าเราผ่ากอเนี่ยมักจะผ่าเราผ่ากอใน ทางที่ดีนะครับผมไม่ใช่ผ่าเราผ่ากอในทางที่แบบอัปรีอะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะ เลยบอกว่าผมก็เป็นคนพูดตรงๆนะคือ ผมมันแมนนะก็คือเห็นไหมคนที่มีตัว เอ็ม เนี่ย ยังไงก็ดีไปในแนวทางสุจริตส่วนมากถ้าไปในแนวทางสุจริตหรือชั่วช้าเร็วทราม ผมจะบอกว่า เกิดจากการหล่อหลอมของสังคมอ่ะผมพูดตรงๆนะก็แมนๆกันนะอืมหรือบางทีก็ไป เจออะไรบางอย่างหล่อหลอมมาหรือมีคนเป่าหูไปในทางที่ไม่ดีหรือว่ายอมแบบ เจอแบบอะไรที่มันแบบ กระทุ้งใจเขาจนเขา ดิ้นรนไม่ไหวด้วยตามกระแสสังคมสังคม นะครับผม จะมาดูเส้นที่สองแต่ผมจะบอกว่าแค่มีเส้นตัว เอ็ม เนี่ย หรือสัญลักษณ์ตัว เอ็ม ก็ดีมากๆแล้วแต่ถามว่าทำไมผมถึงไม่ลงลึกว่าตัว เอ็ม อย่างเดียวมันจะดี เพราะว่าไม่ใช่เส้นเดียวตัดสินทั้งหมดนะครับผม การดูลายมือต้องดูหลายๆเส้นประกอบเนื้อของนูนเขาเรียกว่าเนื้อนูนอูมไหมเนื้อมือสันมือหรืออะไรต่างๆสัญลักษณ์ของมือเนี่ยผมจะบอกว่าอย่างแรกเลยที่คุณจะต้องดู วันนี้คอแห้งนะครับผมลืมเอาน้ำมาแล้วก็เนี่ย อุ้งมือของคุณอ่ะผมใช้คำนี้เดี๋ยวผมจะพูดค่อยๆเดี๋ยวคน เนี่ยมันเนินศุกร์เนินจันทร์เนินอะไรต่างๆอูมหรือเปล่าพูดง่ายๆคือทั้งมือของคุณอ่ะ อูมแดงชมพูละเลือหรือเปล่าชมพูแบบเนี้ยถ้าชมพูละเลือแดงละเลือแดงละเลือไม่ดีนะครับผมพูดผิดชมพูละเลือ เนื้อมี เขาเรียกว่าอะไรเนื้อมีเนื้อเขาใช้ว่าเนื้อมีความอูมความละเลือ ดีครับมันต้องบวกหลายๆปัจจัยด้วยอันนี้ดูดวงส่วนตัวได้นะถ้าเกิดจะดูปัจจัยอื่นๆแต่ผมแค่มาอธิบายบางอย่าง ส่วนเส้นที่สองคือเส้นอะไรหรือสัญลักษณ์ที่สอง ตรงกลางมือเลยครับ เดี๋ยวผมขอวางชี้ตรงกลางมือเลยนะครับผม อย่าลืมนะว่าเนื้อมือของคุณเนี่ยต้องอูม อูมแบบไหนอูมแบบมีเนื้อจำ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 แบบว่าเป็นเป็นเป็นเนื้อเนื้อนูนออกมาแบบเป็นอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยถ้าหมูคุณอูมแบบนั้นเนี่ยแล้วชมพูละเรื่อไปทั้งมือผมจะบอกว่าช่วงนั้นคุณมีตังใช้คุณอู่จีคุณมีโชคแล้วก็ ถ้าตลอดชีวิตของคุณเป็นคนมืออูมชมพูละเรื่อนี่สอนเคล็ดลับการดูง่ายๆนะโชคดีตลอดชีวิต อูมชมพูละเรื่อและทำไงผมจะบอกวิธีทำให้ชมพูละเรื่อตลอดชีวิตด้วยคุณออกกำลังกายเยอะๆกินอาหารที่มีประโยชน์ ผักใบเขียว ไม่ใช่ว่ากินแต่ผักกินแต่เจนะ กินผักเยอะๆกินผักใบเขียวเยอะๆแล้วก็ทานเนื้อเขาเรียกว่าเนื้อสัตว์ด้วย นะ ก็ผมก็บอกตามตรงตามอะไรยังไงนะ กินให้มันครบห้าหมู่ ออกกำลังกายตากแดดไปรับวิตามินดีแค่นั้นเอง มันจะดูเหมือนง่ายนะทำไมพูดตามหลักวิทยาศาสตร์มันก็คือตามหลักวิทยาศาสตร์ด้วยส่วนหนึ่งนั่นแหละนะครับผม เส้นที่สองคือ ไอ้เนินที่สองหรือว่าอ่า เนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยตรงสัญลักษณ์ที่สองตรงนี้เป็นแอ่งกระทะหรือเปล่า แอ่งกระทะคือยังไงถ้าตรงกลางใจกลางฝ่ามือของคุณเป็นแอ่งแอ่งตรงนี้เขาเรียกว่าเนินตรงนี้นะเขาเรียกว่าเนินกลางฝ่ามือเป็นแอ่งกระทะลงไปแบบเนี้ยแบบเนี้ยอ่ะดูตัวอย่างเลยแบบเนี้ย บุ๋มลงไปแบบเนี้ย มีกินใช้ตลอดชาติอ่ะผมพูดแค่นี้นะอืม ส่วนเส้นต่อไป เส้นตรงนี้ครับเส้นตรงนี้เขาว่า เออใช่ผมลืมบอกไปตรงเนี้ย ถ้าหลุมลงไปในแอ่งกระทะบางคนหลุมเป็นหลุมไปไม่มาก แต่ยังไงก็ขอให้เป็นหลุมเถอะผมจะบอกว่าถ้าเป็นหลุมไปไม่มากอย่างน้อยก็มีกินมีใช้มีกินมีใช้ยังไงก็คือมีเงินเข้าไม่ขาดมือแต่ถ้ามันหลุมเป็นบ่อเลย ผมพูดตรงๆนะ แล้วมือชมพูอูมส่วนอื่นอูมแล้วส่วนนี้บุ๋ม มหาเศรษฐี ผมพูดตรงๆและเนี่ยตรงเนี้ย ตรงเส้นตรงนี้ที่มันอยู่ใต้นิ้วก้อยแล้วอยู่ใต้เส้นใจด้วยเนี่ยเขาเรียกว่าเส้นเวียรัสศิวา คนพวกนี้จะบอกว่า ลงทุนหุ้น ลงทุนอะไรก็ตามที่ดงที่ดิน ได้กำไรเป็นกอบเป็นกำ พลิกชีวิตจากร้ายกลายเป็นดีอ่ะต้องดูเส้นนี้แล้วก็เส้นตัวเอ็มเนี่ยคนพวกมีเส้นตัวเอ็มเนี่ยเขาจะเป็นคนดีเป็นคนที่รักความยุติธรรม คิดนอกกรอบ คิดนอกกรอบนี่สำคัญมากเลยบอกว่าคนพวกนี้คือไม่ว่าเขาจะเจออะไรร้ายๆนะ เปลี่ยนเป็นดีได้หมด คุณไม่ต้องกลัวเลยถ้าคุณมีสามเส้นเนี่ยคือไอ้สามแล้วก็ไอ้สัญลักษณ์ที่แบบว่าตรงนี้เป็น เนื้อแอ่งเนี่ย เจออะไรมันเจอแป๊บเดียวถ้าคุณเจอดวงตกเจออะไรต่างๆเนี่ยเจอแป๊บเดียวแล้วแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ฉลุยมันเหมือนกับเป็นอะไรมาทดสอบคุณว่าคุณจะทนไหวหรือเปล่า ถ้าคุณทนไม่ไหว อันนี้ผมไม่ขอพูดแต่ว่าถ้ามันมีอะไรมากระตกกระตุกหมดคุณ คุณผ่านไปได้นะมันจะยิ่งทำให้ชีวิตคุณเนี่ยพุ่งขึ้นสูงขึ้นไปอีกเลยบอกว่าสามเส้นเนี่ย เวลาชีวาทำไมถึงบอกว่าซื้อที่ดินซื้อหุ้นซื้ออะไรลงทุนธุรกิจอะไรก็ได้เขาเรียกว่าเส้นลางสังหรณ์ถ้าคุณมีลางสังหรณ์เยี่ยมเยี่ยมสักชิ้นแล้วหมั่นฝึกลางสังหรณ์เกิดขึ้นได้อย่างไรเดี๋ยวผมจะบอกเกิดจากการอาปานสติทำอาปานสตินั่งวิปัสสนากรรมฐานฝึกจิตฝึกใจกำหนดลมหายใจทำอย่างนี้บ่อยๆแล้วอย่างหนึ่งคือถามว่ามันเกี่ยวกับการบรรลุอย่างเดียวหรือเปล่าไม่ใช่นะครับผม มันเกี่ยวข้องกับการ การทำอาปานสติการกำหนดลมหายใจเนี่ย ช่วยทำให้เลือดลมดีด้วยบางคนนะหน้าซีดเผือดเลยแต่ไม่ใช่ว่าไม่กินอาหารไม่ทำอะไรนะเอาเอาแต่กินแต่ของไม่ดีอย่างเดียวนั่นก็สุขภาพเสียนะ เลยบอกว่าทำอาปานสติเนี่ยจะทำให้เลือดลมแก้มบางคนซีดๆผอมๆเนี่ย แดงฉ่ำ ชมพูระเรื่อบางคนไม่ต้องทาเครื่องสำอางเลยก็ชมพูระเรื่อแบบสดๆแบบธรรมชาติได้อันนี้ผมจะบอกเคล็ดลับแบบนี้ให้ทำอาปานสติกำหนดลมหายใจสูดเข้าสูดออกกำหนดไว้นะครับผมบอกเคล็ดลับหลายเรื่องเลยวันนี้คลิปนี้นะครับ แล้วสามเส้นนี้ผมได้บอกไปแล้วหรือสามสัญลักษณ์ผมจะเล่นเรียก สามเส้นหรือสามสัญลักษณ์ก็ได้มันก็ได้เหมือนกันหมดจบไปแล้วนะครับผมใครที่งานดูลายมือพี่ซีหรืออยากรู้ความลับมากกว่านี้อีก หรือจะเป็นโง่เฮงผมดูได้หลายอย่างนะครับผมผมเป็นมีประกาศการจบจากสมาคมโหรแห่งประเทศไทยในพระราชินีอุปถัมภ์ด้านลายมือพี่ซีและโง่เฮงและมีประกาศการจบการโค้ช นะครับผมด้าน Neuro Linguistic Programming ผมดูผ่านทางออนไลน์แล้วก็มีสำนักงานด้วยออนไลน์นี่จะเป็น อ่าทักไลน์ ไอ ดี ท้าสองหกใต้ข้อความด้านล่างคลิปด้านล่างนะครับผมด้านล่างคลิป YouTube ก็ทิ้งไลน์ ไอ ดี ท้าสองหกไว้ด้านล่าง เราโทร speakerphone call ส่วนตัว แบบ คุย call ทางโทรผ่านทาง ไลน์ call นะครับผม ไลน์ ไอ ดี โทรผ่านทาง ไลน์ นะครับผมแต่เราก็ Line oa Line oa จะเป็นช่องทางธุรกิจตอนนี้ ไลน์ ทาระสองหกยังรับอยู่นะมันเป็นเพื่อนมันต้องเต็มนะแต่ว่าก็ยังรับได้อีกนะแต่ถ้าเกิดใครที่มาแบบไม่จำกัดหมายถึงว่ารับคนได้ไม่จำกัดก็มาทาง Line oa นะครับผม ไลน์เป็นลิงก์มันจะเป็นลิงก์ที่ทิ้งไว้ให้ก็สองช่องทาง ไลน์ ทาระสองหกเป็นเพื่อนกัน Line oa เป็น ลิงก์นะครับผมเป็นช่องทางธุรกิจหน่อยหนึ่งแต่ว่าก็ประมาณนี้ใครที่มาที่สำนักงานก็ขอ location ขอที่อยู่มาได้ถ้าใครต้องการมาที่สำนักงานลายมือพี่ซีโง่เฮงตัวเลขชุดใหญ่ไฟกระพริบแบบยาวๆกันไปเลยแบบเต็มที่จับมือคุยกันไปเลยแบบชุดใหญ่ไฟกระพริบแบบ วี ไอ พี ถ้าใครต้องการแบบ วี ไอ พี นะครับผม ที่สำนักงานแบบเห็นตัวกันเป็นๆหรือจะเป็นแบบลายมือพี่ซีจำกัดเวลาที่หนึ่งชั่วโมงครึ่งแบบนี้ก็เห็นตัวกันเป็นๆเหมือนกันแต่ราคาจะย่อมลงมันย่อมเยาลงมาหน่อยเพราะเป็นแบบธรรมดาสองแบบไอ้สองสองสองอย่างมันจะเป็นแบบ อ่าแบบแบบชกกันแค่หนึ่งชั่วโมงครึ่งถ้าเป็นแบบธรรมดามีแบบ วี ไอ พี แบบธรรมดาที่แบบเจอตัวที่สำนักงานนะครับผมขอ location ขอที่อยู่มาได้ใครว่าคลิปนี้ดีคลิปนี้มีประโยชน์กดถูกใจกดแชร์กด subscribe กดติดตามให้ผมเยอะๆเป็นกำลังใจด้วยเพื่อพลาดคลิปใหม่ๆคลิปดีๆจะส่งไปเรื่อยๆกดติดตามกด subscribe กดแชร์กดถูกใจวันนี้ลาไปเพียงเท่านี้สวัสดีครับสวัสดีครับ